โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง SOGER Channel นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาขายของนะครับสำหรับวันนี้พี่จะมาอธิบายระบบสมัครสมาชิกต่างๆในช่องนะครับก็หลังจากนี้เราจะมีระบบสมัครสมาชิกในช่องแล้วนะครับซึ่งระดับของสมาชิกจะมีทั้งหมด 5 ระดับนะครับเริ่มจากระดับแรกก็จะเป็น Platinum ต่อมาก็จะเป็น Diamond Commander Conqueror แล้วก็ Glorious นั่นเองครับโดยสิทธิพิเศษของสมาชิกก็จะแตกต่างกันออกไปครับขึ้นอยู่กับระดับของสมาชิกนั่นเองก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มจากระดับแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นระดับของแพลตินัมนั่นเองสำหรับระดับของแพลตินัมครับจะใช้ค่าสมัครทั้งหมด35 บาทต่อเดือนนะครับพี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับสมัครสมาชิกนะครับถ้าเดือนไหนเราไม่มีตังค์นะครับเราสามารถยกเลิกได้พี่ไม่ได้บังคับให้สมัครนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิพิเศษต่างๆที่ระดับสมาชิกแพลตินัมจะได้รับนะครับสิทธิพิเศษแรกก็คือเราจะมีป้ายบ่งบอกถึงความเป็นสมาชิกของช่องนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราไปคอมเมนต์ช่วงที่พี่ stream คอมเมนต์ในช่วงที่พี่ทำคลิปต่างๆลงช่องนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับว่าเราคือสมาชิกของช่องนั่นเองครับ สำหรับสัญลักษณ์ตรงส่วนนี้นะครับทุกระดับจะได้เหมือนกันหมดนะครับคือทุกคนนะครับจะเริ่มจากสีเขียวหมดไม่ว่าจะเป็น Diamond Commander Conqueror Glorious นะครับจะเริ่มจากสีเขียวหมดตรงส่วนนี้ก็คือมันบ่งบอกถึงระยะเวลาที่เราเป็นสมาชิกนั่นเองครับเดือนแรกอาจจะเป็นสีเขียวเดือนต่อมาอาจจะเป็นสีฟ้า3เดือนอาจจะเป็นสีเหลืองก็ปีหนึ่งอาจจะเป็นสีแดงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ทุกคนจะเริ่มต้นจากสีเขียวนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่2นะครับสิทธิพิเศษที่2ก็คือเราจะสามารถใช้อีโมจิได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่พี่ stream เราสามารถใช้อีโมจิลงตรงแชทได้ครับนอกจากนี้ก็จะสามารถใช้ได้ตามคลิปต่างๆที่พี่อัพลงช่องนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่3ครับสิทธิพิเศษที่3ก็คือ live stream สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับหลังจากนี้นะครับพี่จะ stream ปกติแค่5วันครับ แล้วก็จะมีพัก1วันนอกจากนี้ก็จะมีการ live stream สำหรับสมาชิกแค่นั้น1วันนะครับพูดง่ายๆก็คือ ใน1อาทิตย์จะมี1วันนะครับที่เป็นการ live stream สำหรับสมาชิกในช่องเท่านั้นนะครับคนที่ไม่ใช่สมาชิกก็จะไม่สามารถดูได้นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นสิทธิพิเศษที่4นะครับสิทธิพิเศษที่4ก็คือเราจะสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ได้นะครับหลังจากนี้พี่จะสร้างกลุ่มใน Facebook นะครับเป็นกลุ่มลับขึ้นมาจะมีเพียงแค่สมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้าได้และนี่ก็คือสิทธิพิเศษทั้งหมดทั้ง4รูปแบบครับสำหรับสมาชิกในระดับของ rank Platinum นะครับ
Wow.
ต่อมาก็จะเป็นสมาชิกระดับ Diamond ครับสำหรับสมาชิกระดับ Diamond ใช้ค่าสมัครทั้งหมด150 บาทต่อเดือนนะครับสิทธิพิเศษของระดับ Diamond ก็คือเราจะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดของระดับแพลตินัมครับพูดง่ายๆก็คือแพลตินัมได้อะไร Diamond ได้หมดครับ สำหรับสิทธิพิเศษของระดับ Diamond นะครับสิทธิพิเศษแรกก็คือ สิทธิในการดูคลิปก่อนคนอื่นนะครับ พี่จะอัพคลิปให้ระดับสมาชิก Diamond ขึ้นไปให้ดูก่อนได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ เราจะสามารถคอมเมนต์ในคลิปที่พี่อัพได้ก่อนครับ เราจะเห็นคลิปได้ก่อนนั่นเองครับ บางทีพี่อาจจะอัพคลิปนั้นก่อน 1 วัน บางทีก็อัพคลิปนั้นก่อน 6 ชั่วโมง มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่พี่ต้องการอัพนะครับ เราจะเห็นก่อนแน่นอนนะครับสำหรับการอัพคลิปของพี่ครับ ปัญหาในการคอมเมนต์1คอมเมนต์2ก็จะหายไปนั่นเองครับขายของเก่งจริง ๆ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่2นะครับ สิทธิพิเศษที่ 2 ก็คือ พี่จะพยายามจำชื่อเราให้ได้นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ มันจะมีน้องๆบางคนในช่องใช่ไหมล่ะ ชอบถามพี่ตอนที่พี่ stream นะครับว่าจำผมได้ไหม แม้แต่ในเพจนะครับจำผมได้ไหมก็ทักมาถามกันนะครับ พี่จะพยายามจำชื่อเราให้ได้นะครับสำหรับช่วงที่เรา stream นะครับ แน่นอนครับมันจะมีระดับของ rank สมาชิกบอกอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็จะบอกว่าระดับ Diamond อะไรแบบนี้ พี่ก็จะสามารถจำชื่อเล่นของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หรือแม้แต่จังหวะที่พี่ทำคลิปนะครับ และเราบังเอิญมาอยู่ในคลิปของพี่นะครับ พี่จะพยายามเรียกเราเป็นชื่อเล่นนะครับ ก็ตรงส่วนนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราสนิทกันมากขึ้นนั่นเองครับ
Wow.
ต่อมาก็จะเป็นสมาชิกระดับ Commander นะครับสำหรับสมาชิกระดับ Commander ครับจะใช้ค่าสมัครทั้งหมด 300 บาทต่อเดือนนะครับ สิทธิพิเศษของระดับ Commander ที่จะได้รับก็คือ ได้รับสิทธิทุกอย่างนะครับ ของระดับ Diamond ของระดับ rank Plat นั่นเองครับ เริ่มจากสิทธิพิเศษแรกที่ระดับของ rank Commander จะได้รับนะครับ สิทธิพิเศษแรกก็คือ เราไม่จำเป็นต้องสุ่มเลขห้องนะครับในช่วงที่พี่ stream พี่จะเชิญเรามา 1 เกมครับสำหรับช่วงที่พี่ stream นะครับ ปกติแล้วช่วงที่พี่ stream ก็คือพี่จะปิดเลขห้องไว้ใช่ไหมล่ะ บางคนสุ่มยังไงก็ไม่โดนนะครับ แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกระดับ Commander นะครับ ใน 1 การ stream นะครับ พี่จะทำการเชิญเราเข้ามาร่วมเล่น 1 เกมนะครับ ถ้าเราได้ MVP เราก็จะได้เล่นต่อใช่ไหมครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่2นะครับ สิทธิพิเศษที่ 2 ก็คือ เราจะสามารถเข้าร่วมกิลด์ของพี่ได้ครับในเกม ROV ก็จะเป็นกิลด์ของ SOGER นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่ 3 ครับ สิทธิพิเศษที่ 3 ก็คือ เราจะสามารถขอคลิปพี่ได้ 1 คลิปนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกม ROV นะครับ หรือแม้แต่เกม Free Fire ครับ เราสามารถขอมาได้ 1 คลิปนะครับ และนี่ก็คือสิทธิพิเศษทั้งหมดของระดับของ rank Commander นะครับ Very good ต่อมาก็จะเป็นสมาชิกระดับ Conqueror นะครับ ใช้ค่าสมัครทั้งหมด 750 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับสมาชิกตรงส่วนนี้นะครับ เราจะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดของ Commander Diamond และก็ Platinum นะครับ พูดง่ายๆก็คือได้สิทธิก่อนหน้าทุกอย่างเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสิทธิพิเศษของระดับสมาชิก Conqueror ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เราสามารถเอา ID มาให้พี่เล่นได้นะครับ และพี่จะเล่น ID เราให้เลื่อนขึ้นมา1 rank หรือ 1 ระดับนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ rank Diamond พี่ก็จะเล่นขึ้นมา Com ให้ครับ หรือถ้าเราอยู่ rank Com พี่ก็จะเล่นขึ้น Con ให้ครับ แม้แต่ rank Plat นะครับ พี่ก็จะเล่นขึ้นมาประมาณ Diamond 2 Diamond 3ให้ได้นะครับ นี่คือการเลื่อนระดับ 1 ระดับของ rank นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ พี่จะทำการจัดไอเทมของฮีโร่ทุกตัว พลังแฝง รวมถึง rune ต่างๆ ให้ใน ID นั้นแบบเสร็จสรรพนะครับ เราสามารถไปใช้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นสิทธิพิเศษที่ 2 นะครับ เราสามารถขอคลิปได้ทั้งหมด 2 คลิปต่อเดือนนะครับ พูดง่ายๆก็คือ 1 เดือนเราสามารถขอให้พี่ทำคลิปอะไรก็ได้ครับ 2 คลิปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกม ROV นะครับ และนี่ก็คือสิทธิพิเศษทั้งหมดของระดับสมาชิก Conqueror นะครับ Very good ต่อมาก็จะเป็นระดับสมาชิกระดับสุดท้ายเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าระดับสุดยอดแล้วไม่มีสุดยอดกว่านี้อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นระดับสมาชิก Glorious นั่นเองนะครับสำหรับสมาชิกระดับ Glorious ครับใช้ค่าสมัครทั้งหมด 1,500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับสำหรับสมาชิกระดับของ rank Glorious ก็แน่นอนครับ เราจะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดของระดับ Conqueror Commander Diamond Platinum เราจะได้ทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มจากสิทธิพิเศษสิทธิแรกที่เราจะได้รับเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถ add Facebook ส่วนตัวพี่ได้ครับ ที่มันแพงก็เพราะตรงนี้แหละ เราสามารถ add Facebook ส่วนตัวพี่ได้ สามารถทักแชทมาคุยกันเป็นการส่วนตัวได้นะครับ แน่นอนครับ บางคนนะครับทักมาในเพจ พี่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาตอบใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเราชักแชทส่วนตัวมายังไงพี่ก็ตอบครับ เพราะมันเป็นแชทส่วนตัวของพี่ใช่ไหมล่ะ ยังไงพี่ก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่2นะครับ เราจะสามารถทำคลิปกับพี่ได้ 1 คลิปต่อเดือนนะครับ พี่จะเชิญเราเข้า Discord นะครับ และก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำคลิปกับพี่เกี่ยวกับเกมอะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นเกม ROV นะครับ และเราจะเปิด Discord คุยกันนะครับ เราจะมีส่วนร่วมกับคลิปของพี่ 1 คลิปนะครับ ตรงส่วนร่วมตรงส่วนนี้นะครับ เราสามารถให้พี่โปรโมทช่องของเราได้นะครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่ 3 นะครับ เราสามารถขอให้พี่ทำคลิปได้ทั้งหมด 2 คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกม ROV เราสามารถขอได้ทั้งหมด 2 คลิปต่อเดือนนะครับ ตรงส่วนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงขอได้แค่ 2 คลิป เพราะอย่าลืมนะครับ เรามาทำคลิปกับพี่ 1 คลิปมันก็จะเป็น 3 คลิปใช่ไหมล่ะ นี่ก็คือสิทธิพิเศษของมันนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่อยากทำคลิปกับพี่ เราสามารถเพิ่มสิทธิ์ในการขอคลิปได้เป็น 3 คลิปนะครับ ต่อมาจะเป็นสิทธิพิเศษที่ 4 นะครับ เราสามารถเอา ID มาให้พี่เล่นได้นะครับ ไม่ว่าน้องจะอยู่ rank ไหน พี่จะเล่น ID น้องให้เป็น rank Con ทันทีนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ rune ไม่จำเป็นต้องมีครบครับฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ แต่พี่จะเล่น ID น้องให้เป็น rank Con ทันทีครับ และก็แน่นอนครับพี่จะทำการจัดพลังแฝง จัด rune จัดไอเทมให้น้องแบบเสร็จสรรพนะครับทำให้น้องสามารถใช้ได้ทันทีนะครับ
Wow.
และนี่ก็คือสิทธิพิเศษทั้งหมดของสมาชิกระดับ Glorious นั่นเองครับ ก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับ ขอเพียงแค่เราสมัครสมาชิกมาพี่ก็ดีใจแล้วนะครับ พี่อยากให้เราสมัครสมาชิกตามที่เราสบายกระเป๋านะครับ คือบางคนไม่ใช่ว่ามากินมาม่าเพราะสมัครสมาชิกบนช่องพี่นะครับ แบบนั้นมันไม่ดีนะครับ ให้พี่กินมาม่าคนเดียวก็พอแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกมาเยอะๆนะครับ Very good เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ